วันนี้สองคนตายายครับ มา <laughs> มาอำเภอบ้านนา นครนายก จะมาพิชิตเขาหัวหมวก ดูในคลิปวิดีโอแล้วสวยมาก ท้าทายมาก แต่เขาบอกว่าเดินประมาณสัก กิโลครึ่ง เที่ยวละนะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นทางชัน เดี๋ยวก็จะดูว่าไปไหวเปล่า ครับลองติดตามกันนะครับ
ลงมาเอา
อืม
พี่กุยดูมะละกอให้เขาหน่อย
อยากสนสนใจใช่ไหมครับ ลูกนี้เลยไหมครับ
<laughs> เอาไม่ไหว
ส่งมาละ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงส่งง่ายครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะล่งแล้ว
เอ อ กินทันปะต้องไปแบ่ง
ก็
เอ๊ะมันทำไมมันแดงอ่ะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองวิดีโอปะเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวปีหมด
เดี๋ยวดิเอาใหม่หนึ่งสองสาม
นี่เป็นขาลงนะครับหลังจากที่ เราขึ้น ไป ยอดภูเขา อะไรนะ หัวหมวกยอดเขาหัวหมวก แล้ว ก็มีคนเขาแนะนำว่าให้ลงอีกทางหนึ่ง เขาบอกว่าลงไม่ยากแต่ลื่น ก็จริงนะครับลื่นมาก เพราะว่าเป็นดิน แล้วก็ใบไม้แห้งๆใบไผ่โดยเฉพาะใบไผ่นะครับลื่น ก็ดีที่ยังไม่ได้เล่นสไลเดอร์ เพียงแต่ว่าบางจุดต้องนั่ง ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วมั้ง บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วครับ <laughs> อ้าว มีคนขึ้นทางนี้เหรอ เชิญลูกมาก่อน จับทุกอย่างที่เป็นต้นไม้ <laughs> กิ่งไม้ <laughs> จับทุกอย่าง ที่เป็นกิ่งไม้เอาตอนนี้ต้องจับคนแล้วมา ยาวหน่อย อึบ จับไหมโอ้แม่กิ่งไม่เอาแม่แม่ยายปล่อย กลับมาเลย อีลูกคุกคักมาลักคุกคิก ลูกกุกกิกมาลิกคุกคัก อ่านะครับภาคสองตอนนี้ทางเริ่มไม่ชันมากแล้ว ก็ยังชั่วขึ้น
ทางชันนี่ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ
ช่วงนี้เนาะ
ห้าร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรได้ค่ะลงเนี้ย
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ชันโหดแบบแบบตอนขึ้น
ไม่ใช่ประมาณสี่ร้อยเพราะอ้อยเพิ่งจะจับมาเนี่ยสี่ร้อย
อืม
เพิ่งจะจับตอนที่เราหยุด
ตอนที่จะลง
ประมาณครึ่งกิโล
ตอนนี้ก็เริ่มทางเริ่มราบแล้วครับก็ค่อยชั่วขึ้น เดี๋ยวลงไปจะกินผัดกะเพราให้อร่อยใช่ <laughs> ตรงทางที่เราลงมานะครับขากลับเนี่ย เราก็จะผ่านต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้
ยังนะ
ยางนาเลย ต้นเบลเลอร์เลยนะแล้วก็มี มันเหมือนมันทำท่าจะล้ม
สี่
มันก็เลยมีปีกแล้วก็ มันหุ้ม ก้อนหินไว้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ
Workout resumed.
นี่ครับมันหุ้ม ก้อนหินไว้ด้วย